สวัสดีครับพี่ตู
สวัสดีครับมา วันนี้นี่เลยฮะเป็นอะไรที่ขาวซูมิดี body สวยชิโร่โอมาสโกะใต้ฝานะครับเป็น New Arrival บอกเลยว่าคุณภาพ ไม่ธรรมดานะครับมีทั้ง bloodline M Godzilla มีทั้ง bloodline X1 นะครับมีทั้ง bloodline Fuji
Wow.
นะครับเอาโอเคเชิญชมตัวปลากันดีกว่าครับแน่นอนครับนี่เลยครับ เป็นไงฮะ
Oh.
ความขาวนะฮะ body นะครับ แม้กระทั่งซูมินะฮะเป็นไงครับ นี่ M Godzilla นะครับ อันนี้ M Godzilla นะครับ อันนี้ฟูจินะครับ ตัวนี้น่าค้นหานะครับ นี่ X1 นะฮะคือเอาง่ายๆนะครับระหว่างกิริน X1 กับกิริน Godzilla The Third เนี่ยก็ต่างกันโดยชัดเจนเพราะ X1 เนี่ย body เนี่ยมองออกเลยรู้เลยนะครับ ดูรู้เลยว่าเป็น X1 นะครับอ่ะแล้วก็มาดูอีกหนึ่งกระมังนะจ๊ะเป็นไงฮะ body ดูความหนาแล้วก็ความใหญ่นะครับนี่ครับ ชุดนี้จะเป็น bloodline M Godzilla New Arrival นะครับดูดิ โอ้โห นะฮะ เป็นไงนะ body โอ้ดูผิวพรรณเป็นไงฮะ โอ้ตื่นเต้นฮะผมออกแนวตื่นเต้นนะเนี่ย ดูดิ ดูผิวพรรณดิแล้วดู body ดินะครับแล้วดูดิใหญ่นะ40กว่าแล้วเนี่ย ดูดิ ไอชอบโหดๆดุๆนะฮะนี่ครับ มีใครชอบแนวนี้ นะฮะนี่เป็นแนวแบบ คล้ายๆมัตสึคาวะเบะนะแนวนั้นนะฮะเป็นตะข่ายอย่างนี้นะครับ ใครที่จะชอบแบบ เป็นตรงนี้เป็นอาซากิไลท์อย่างนี้นะฮะ โอ้นะครับ เนี่ยนะครับผมบอกเลยฮะ Pesto Koi Farm นะครับ ฮีโร่นะครับต้องฮีโร่นะครับที่ Pesto Koi Farm นะครับที่น้องๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะหรือง่ายๆก็คือ at นะครับเขียน at นะครับแล้วก็ Pesto Koi นะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็โทรเข้ามาหาผมก็ได้ติดต่อเข้ามาหาผมก็ได้นะครับ บอกเลยครับว่าปลา ฮีโร่ที่นี่ สุดยอดครับ โอเคขอบคุณครับ